สวัสดีกลางทุ่งนาครับผม หาดักหนูคือเก่านะครับผม ซ้ำหมายหนูใหญ่นะครับ เราว่าสิลองเอากับแล้วก็ข้าวเปลือกดูนะครับผม เพื่อว่ามันจะเข้านะครับ กับบ่วง 40 หลังนะครับผม ไปหาเบิ้งครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ้งนะครับ พี่น้องครับ หม่องนี้งามๆ เลยครับผม โอ้ ฮอยขุดใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับผม ขุดใหม่ๆ เลยครับผม งามๆ เลย ดักบ่วงไว้นี่นะครับ นี่ครับผม ช่องแคบนะครับ มานี่ครับผม ครับ ฮอยคุ้ยครับผม ฮอยขุดครับ เต็มเลยครับผม หลังหนึ่งดักไว้นี่ครับ ครับผม มา เออ งามครับ นี่ขุดเมื่อคืนนี่ครับผม ดักกับไปนี่ครับ ไปดูหมายถัดไปครับผม ครับผม ดักช่องแคบครับ งามๆ เลยครับผม หมายเก่านะครับ แต่ว่าหนูใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ฮอยกัดหญ้าใหม่ๆ นะครับ ดักมานี่นะครับผม ออกมาจากฮูนะครับ สวยครับผม พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู งามคักงามแน่ เออ หนูใหญ่ๆ นะครับผม ตอนนี้ก็ดักเสร็จแล้วนะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ค่ำนะครับ มื้อนี้เอาบ่วงมาหลายนะครับผม ทั้งบ่วงทั้งกับนะครับผม ดักเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวออกมายามกันครับผม เดี๋ยวเจอกัน 2 ทุ่มครับ ครับผม กำลังยามกลับมีเสียงฮอยดิ้นนะครับผม ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ หายามบ่วงหนูนะครับผม โอ้ย เทิงลมเทิงเดือนหงายนะครับผม ผมว่ามึงส่งหนูน่าจะบ่ทันได้ออกหรอกนะครับผม แต่ก็มาเบิ่งไว้นะครับ หลังแรกนะครับผม บ่วงนิ่งครับผม เฮ้ย เฮ้ย ดิ้นครับ ดิ้น ดิ้น เอาเร็ว เฮ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุด โอ้ หนูกำลังแล่นตามหลุดครับผม ตัวบักใหญ่ โอ้ย หนอ อ๋อ ตัวบักใหญ่เลยครับเมื่อกี้ หัวหน้าถึกกันนี่ <laughs> อ่ะ เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ก็ต่ำนะครับผม ตับ โอ้ย หนูฮูครับผม กินแต่ทางนอก ในกับบ่กินนะครับ ไป เดี๋ยวแต่งบ่วงกันครับผม อ่ะ ครับผม ตัดไปเรียบร้อยครับ แล้วผม วิ่งไป ผมว่าน่าจะบ่ทันได้ออกดอกครับผม ไม้นี่ อ่ะ นิ่งดูครับ หลังนี้ โอ้ย นิ่งอยู่คือเก่าครับผม บ่วงหลังนี้ก็นิ่งอยู่คือเก่า หว่างแลงนี่โดนไปตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ฮอยมุ่นเบิดนะครับ <laughs> บักขนแดงนะครับผม ถ่ายบ่ได้นะครับ ขนแดงไปตัวหนึ่งเบิ่งเลยครับผม ครับ ก็นิ่งอยู่คือเก่าครับ น่าจะบ่ทันออกนะครับผม บ่วงก็ยังนิ่งอยู่ บ่วงก็เป็นจั่งซี้ มีฮอยตำครับผม บ่วงนี่มีฮอยตำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดบ่วงกันครับผม พี่น้องครับ บ่วงหายครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งก่อน บ่วงผมดักไว้หม่องหั้นครับผม หายไปไสวะ ได้ยินแต่เสียงกวกๆ ผมดักไว้หม่องนี้นะครับผม หายนะครับ แม่นไปไสน้อนี่เนาะ เดี๋ยวหากันครับผม ทางไหนน้อนี่เนาะ ทางนี้บ่มีนะครับ บ่เห็น ผมว่าน่าจะแล่นมาทางพี้นะครับ ไปไสน้อนี่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับผม บ่วงบ่เห็นนะครับ น้องเอ้ย เห็นแล้ว ผมดักไว้หม่องนี้นะครับผม เพียครับ มาพันอยู่นี่ขาดนะครับผม โอ้ ขาดเรียบร้อยครับ โอ้ย ว่าแล้วว่าผมมาดึกโพดนะครับผม โอ้ น่าจะถืกลวดเส้นเบอร์ 12 นะครับ ได้ขาดนะครับผม ขาดไปแล้วครับ โอ้ย เซ็งแน่นอน ไป เดี๋ยวไปดูหลังใหม่ครับผม เออ เบิ่งมันตำบ่วง หนูฮูนะครับผม ตำบ่วงไปสู่หลังเลยครับ เอา เดี๋ยวผมจะจัดบ่วงให้ครับผม ไปครับผม ดูหลังต่อไปครับ โอ้ย แน่นอนนี่ว่าหนูฮูนี่ ฮูนะครับผม <laughs> เอ้ย ยอมมันเลย หลังนี้ บ่วง เบิ่งเอา ดูครับ บ่วงคนนะ <laughs> โอ้ย ตาย ตาย สองหลังก็เงียบนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดบ่วงกันครับผม ดูทางนี้ครับผม กลับยังนิ่งนะครับ บ่วงก็ยังนิ่งนะครับผม บ่วงก็ยังนิ่งนะครับผม ไป กลับไปฝั่งพุ้นนะครับผม ไปครับผม ลุ้นฝั่งนี้ต่อครับ ยังบ่ทันได้มานะครับผม นิ่งครับ พี่น้อง โอ้ย เห็นแต่ใบไม้ดิ้น ว่าแม่นหนูถืกนะครับผม <laughs> ร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว โอ้ มีฮอยตำอยู่นะครับผม เนี่ยครับ หนูฮูนะครับผม ดูครับ ตำครับผม ไปจัดบ่วงกันครับผม ไปครับผม ลุ้นหลังถัดไปครับ นิ่งนะครับผม หน้าฮูลงฝั่งใดวะ หนูไหม อันนี้ก็นิ่งนะครับ มีฮอยตำอยู่ครับผม โอ้ย เก่งคักโพด หนูนี่ก็ได้ หนูจบปริญญา หนูงามๆ มีตัวแน่นอนครับผม หม่องหลังนี้บัดนิ่ง กับก็ยังนิ่งนะครับผม เห็นหม่องนี้ก็เสียดายครับผม ขาด <laughs> ไป เบิ่งฝั่งนี้ต่อครับ มีอีกบ่หลายหลังแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าสิได้จักแต้มบ่นะครับ ตรงนี้นิ่งนะครับ นิ่งอยู่นะครับผม หนูทางนี้ออกดึกนะครับ กับเขาก็ยังนิ่งนะครับผม นิ่งครับ ตรงนี้ก็สิบ่ทันได้ออกครับผม นิ่งอยู่นะครับผม ไปนะครับ ไปเบิ่งพุ้นครับผม ไปครับ ลุ้นฝั่งนี้ต่อครับผม คืนนี้เราจะได้จักโตบ่ หลังนี้ โอ้ย ต่ำครับผม หนูนี่เก่งๆ อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดบ่วงครับผม ไป ลุ้นกับครับ กับก็บ่เข้านะครับผม โอ้ หนูนี่บ่เข้ากับเลยนะครับ กินครับ กินครับ โอ้ หลังนี้ก็ตำเหมือนกันครับผม เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน เดี๋ยวข้อยจะจัดบ่วงนะครับ พี่น้องเอ้ย เอาแล้วครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ บักแผงครับผม พุ้นน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดจานก่อนครับผม นี่ครับผม หนึ่งแต้มคืนนี้ครับผม ไป เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับผม ลุ้นกันต่อครับ ครับผม หลังนี้นิ่งอยู่นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับผม ยังนิ่งนะครับ ไป เดี๋ยวลุ้นฝั่งบนอีกสองหลังครับผม ไปครับผม ลุ้นฝั่งนี้ครับผม ทีนี้เดี๋ยวเพิ่มอีกแต้มบ่ เป็นกลับนะครับผม นิ่งอยู่นะครับ บ่วงก็นิ่งนะครับผม โอ้ หลังนี้ต่ำครับ เดี๋ยวอยากจัดบ่วงก่อนครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ 6 โมงนะครับผม ทันได้แจ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวไปยามหนูครับผม ขาตั้งกล้องเอามาแนวรัด หลุดแต่ว่าหลุดใสนะครับผม เดี๋ยวจะได้ถือเอานะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม เมื่อคืนนี้หลังนี้นะครับ หนูกำลังถืกบ่วงนะครับผม หลุดไปนะครับ หลังนี้ยังเงียบครับผม <laughs> เช้ามาสิเป็นจั่งใด โอ้ นิ่งไปเลยครับผม หนูน่าสิตื่น บ่ตำเลยนะครับ หนูน่าสิตื่นนะครับผม กับเป็นอะไรกับ โอ้ กับก็นิ่งนะครับ หนูบ่เข้ากับนะครับผม ฮูแฮงนะ เดี๋ยวเบิ่งกับหลังนี้ครับ โอ้ย มีฮอยกินอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแมงกินนะครับผม เนี่ย ไป ไปลุ้นหลังถัดไปครับผม ไปลุ้นทางนี้ต่อครับผม ก็อาจจะสั้นแน่นะครับผม ขออภัยหลายๆ ครับ ฝั่งพุ้นมีดินนะครับผม เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งกันครับ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ นี่ ฮ่าฮ่า เช้านี้หนึ่งแต้มนะครับผม เรียบร้อยครับผม ไป เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับ เอาพี่น้อง เรียบร้อยครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ มื้อนี้ผมเหลือบไปมองนะครับผม หลังนั้นก็ถืกอีกนะครับผม เดี๋ยวไปเอาครับผม มื้อนี้ว่าหันเสียงหนูมันฮ้อง มีหนูตัวหนึ่งแล่นอยู่ข้างบนนี่นะครับผม นี่ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ ฮ่าฮ่า อีกหนึ่งแต้มครับผม หมานๆ นะครับเช้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับผม หม่องนี้สองแต้มแล้วครับผม ไป แล้วลุ้นหลังถัดไปครับผม ไปครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับ พี่น้อง มันจะถืกนะครับผม บางทีเมื่อคืนนี้มันขาดไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนครับผม ตรงนี้ก็ต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ขาดไปครับผม อันนี้บ่ต่ำ อ่ะ เดี๋ยวผมข้ามไปเอาหลังพุ้นกันครับผม ถืกแล้วนะครับ เอาครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ หม่องนี้ครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้ มีแต่หนูน้อยนะครับ หนูใหญ่นี่บ่ถืกเลยนะครับผม มีแต่รุ่นลูกนะครับผม ขออนุญาตจัดการกันครับ เดี๋ยวได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ขาดอยู่นี่นะครับผม ดักไว้หม่องเดียวกันนะครับ ผมเลยมาดักไว้ใหม่อีกนะครับผม เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มนะครับ ไปครับผม กลับมาทางเก่าครับ ตอนนี้ก็ได้สามแต้มนะครับผม บ่วงหลังนี้นิ่งนะครับผม ได้ละกับ โอ้ กับกะนิ่ง ป๊าด หนูอยู่นี่บ่เข้ากับเลยนะครับผม ตัวน้อยก็ยังบ่เข้านะครับ ดูฮอยกัดวะ <laughs> ฮอยกัดหญ้า นี่ฮอยกัดหญ้า บ่วงหลังนี้ตำปะ บ่วงหลังนี้ก็บ่ตำนะครับผม ไป ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หม่องนี้ก็ตำนะครับผม จะบ่ถืกนะครับ ไป ลงข้างสาข้างนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผม กับเฮาเรียบร้อย ฮ่าฮ่า อีกหนึ่งแต้มนะครับผม สี่แต้มนะครับเช้านี้ครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม ไป บ่วงอีกสองหลังครับผม <coughs> บ่วง โอ้ บ่วงตำอยู่นะครับหม่องนี้ เบี่ยงไปเลยนะครับผม มีตัวอยู่ครับ มีตัวอยู่ ตำบ่วงนะครับผม หม่องนี้ผมเคยได้ไปนะครับ แต่ว่าฮูก็ บ่สิออกบ่ แต่ว่าเก่านะครับผม หลังนี้เบิ่งครับบ่วง ไปเบิ่งครับผม โอ้ เดี๋ยวไปกันนิ่งนะครับผม นิ่ง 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 ความมันออกจากท่อ นิ่งครับหม่องนี้ ไปครับผม กลับไปทางพุ้นต่อครับผม กลับไปเบิ่งฝั่งนี้ครับ บ่วงหลังนี้อยู่คือเก่านะครับผม หลังนี้ตำบ่ บ่ตำ หลังนี้ก็ โอ้ มีฮอยตำอยู่นะครับผม น่าจะเป็นรุ่นลูกนะครับ ตัวใหญ่บ่เข้าเลยนะครับผม ไป มองทางพี้ต่อครับ บ่วงหลังนี้ โอ้ ตำนะครับ ดูอะ เบี่ยงไปเลยนะครับผม ตำ เบี่ยงเข้าไปเลยครับ <laughs> หนูฮู้ ฮู้คักฮู้แน่ พวกรุ่นใหญ่ฮู้เบิดครับ ดู นี่ครับผม กินแต่ทางนอกนะครับ หม่องนี้กลับบ่กินนะครับผม แน่นอนแท้ อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เอาครับผม ตอนนี้ก็เหลือบ่วงกับอีกบ่หลายนะครับ อ๋อ มีฮอยออกอยู่นะครับผม ฮอยเหยียบเลยครับ บ่วงเขาคือบ่ติงเนี่ย หญ้าคือบ่ติงควักๆ แน่เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันฮู้ เบิ่งมันบ่วง น่าสิถืกอยู่นะครับผม แต่มันดิ้นหลุดนะครับ บ่วงออกมาข้างนอกเลยนะครับผม อยู่อะ <laughs> ไป เบิ่งหลังนี้ต่อ หญ้าก็ว่าติงโคคักโคคักนี่นะ โอ้ย หลังนี้ก็ตามไปนะครับผม นะครับ ตามเสียงไปครับผม พุ้นครับ อีกสองหลังทางพุ้นนะครับผม เบิ่งกับ เบ้า พี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง มันฮู้คักปานใดเบิ่ง บ่เข้าหม่องนี้ครับผม พุ้นครับ มันเอารอบๆ ออกไปกินข้างนอกข้างหน้ากลับพุ้นแล้วครับผม <laughs> แน่นอนเลยว่ะ โอ้ย อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เบิ่งทางพี้ต่อครับ เมื่อคืนนี้หม่องนี้ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผม แต่เบิ่งเช้านี้มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตำนี่ตำบ่วงสุหลังนะครับ <laughs> เช้านี้มาเบิ่ง ก็บ่ตำครับหลังนี้ กับเป็นจั่งใด กับก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่างเช็คก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมากู้ทีเดียวครับผม บ่วงหลังนี่ โอ้ ตำคือกันครับผม <laughs> นี่ครับ เมื่อคืนนี้ถืกนี่นะครับผม ดักไว้หม่องเก่า เป็นจั่งใด ตำอีกคือเก่านะครับผม แต่ว่าบ่ถืกนะครับ สั่งมาติงหยักหยักอยู่แท้ เอ้า หลังนี้บ่ตำครับ หลังนี้ก็บ่ตำครับผม ไป เก็บกันครับผม เหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับผม อยู่นู่นครับ ไปครับผม เก็บก่อน เอาครับผม มาลุ้นทางนี้เบิ่งครับ สิได้เพิ่มอีกจักโตบ่ แต่ว่าเหลียวไปก็คือจั่งนิ่ง บ่ดิ้นจักหม่องครับผม ตัวนี้น่าสิเป็นกับนะครับ เฮ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ย ตัวน้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ดูหลังต่อไปครับ เป็นบ่วงแล้วนะครับผม กลับเบิดแล้วนะครับ บ่วงหลังนี้นิ่งนะครับผม โอ้ย น่าสิแล่นอยู่ ตรงนี้ผมน่าสิดึงออกนะครับผม ย้ายไปใส่พุ่นนะครับ ที่ว่าถืกหนูนะครับผม แต่ว่าดึงไหมออกแล้ว หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้ ตำอีกคือเก่านะครับผม นี่ครับ บ่ถืกนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ตำนะครับ ไป ไปสรุปผลงานครับผม พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่ามันผุดใหม่ๆ เลยครับผม <laughs> หนูน้อยกำลังหลายนะครับ ไป สรุปผลงาน
สรุปผลงานเช้านี้ครับ 5 แต้มนะครับผม 5 แต้ม รวมกับเมื่อวานนี้อีก 2 แต้มนะครับผม หมานอยู่ครับผม เอาละครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ว่าเราจะไปดักหนูไสต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม